เอาละครับผม ตอนนี้เรา ถัดมาเกมนึงแล้วครับผม เป็นด่านของ The Nurse นะครับผม <laughs> วอร์ดวุ่นวาย อืม ก็ต่ออีกเกมนึง อันนั้นรู้สึกว่า มันก็เนาะ อืม ผมรู้สึกว่ามันจบเร็วไปหน่อย อืม ท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกว่ามันไม่จบเร็วก็ ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ผมรู้สึกว่าจบเร็ว อืม แล้วรอบนี้นะ ก่อนเข้าห้องมานะ รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> เจอจุติสิบหก เย็ดเข้ อืม แต่เราจะไม่หนีนะครับผม ถ้าเรามัวแต่เลือกแบบเจอแต่คนไม่เก่งเนี่ย มันก็ เข้าใจครับไหม มันแบบ มันดูยังไงยังไงก็ไม่รู้ อยาก คือจะเล่นแต่ เล่นเพื่อที่จะเจอแต่คนอ่อนๆ อยากคือมันผมมองว่ามัน มันไม่แฟร์ เจอไหนก็ต้องเล่นนั้นเว้ย เออ เล่นให้ได้ จุติสิบหก โอ้โห ผมมองว่าสู้ยากเลยนะ แล้ว perk ที่เราเอามานี่ มันก็ไม่ใช่ perk ที่ผมเล่นประจำด้วยสิ เป็น perk ที่ผมไป ไปดูเข้ามาอีกทีนึงว่า เออ เขาบอกว่าถ้าใส่ perk อ่า อย่างนี้ อย่างนี้ มันจะช่วยเพิ่มความกดดันให้กับ survive นะครับผม คือเป็น perk ถ่วงเกมนั่นแหละ แต่ว่า มันมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งคือเราต้อง ต้องตีให้เขาเจ็บอ่ะ เออ ถ้าเขาไม่เจ็บมัน มัน มันก็นะ อืม ถ้าเขาไม่เจ็บมันก็ไม่มีผลไง เออ จะมาเปลี่ยน perk กลางคันก็ไม่ได้ด้วยนะ ไปอยู่ไหนกันวะ นี่จะเล่นสายเนียนกันเหรอ อะไรกันเนี่ย หายแสบ หายแสบเฮ้ย ไปไหนกันหมดเนี่ย ปั่นบ้านใหญ่หรือเปล่า โอ้โห กูเจอใครไม่เจอ กูเจอจุติสิบหกด้วยสิ ไปเครื่องนู้นดีกว่า ไปบ้านเล็ก ตามมาละ ตามมาละ ดูดูความห้าวของพี่แก คือ ไปไหนแล้ววะ โอ้โห ปั่นเครื่องกลางเสร็จแล้ว ผมไม่ได้เล่นเก่งถึงขั้นจะอ่านเฉียบขนาดนั้นนะ อืม ตาเอ๋ ตาเอ๋ แสดงว่าที่เราไปดูเข้ามาที่เขาเอา perk มาเนี่ยมัน perk สำหรับคนที่เก่งแน่เลย เออ พวกมึงจะทำอะไรก็แล้วแต่เลย อืม แล้วแต่เลย ก็อยู่กันตรงเนี้ยก็ไม่ได้ไปไหนกันนะ มันพวกมึงเลยสิ แรงเราก็ไม่ได้สูงนะ ไปกูเจอคนเก่งๆวะ รีแรงกันไง เออ พวกมึงปั่นกันเลย เออ เออ ปั่นกันเลยพวกมึงอะ สนุกกันจริง ปั่นกันมันเลยละสิ อืม แล้วพวกมึงปั่นกันไหนเนี่ย ประเด็นกูไม่เจอคนอื่นเลยอะ เจอแต่ไอจุติเนี่ย จุติสิบหกเนี่ย มันก็อยากจู้กับเรานะ แต่กูไม่ไม่ไหวอะ เปลี่ยนตัวได้ไหม เอาคนที่พอสู้ได้อะ เออ ขอเอด้ามั่งก็ได้ ผมได้ไล่มั่งสิ มันเล่นกัน มันผมว่ามันมาตี้เดียวกันมากกว่านะ
Too bad you won't make it much further.
น่าจะมา ตี้เดียวกัน นะ เฮ้ย เอด้าไปไหนวะ ขอแขวนบ้างสิ โอ้โห เล่นมาผมยังไม่ได้แขวนเลยอะ ใครปาอะไรใส่เราเมื่อกี้ ถ้า ถ้าพวกคุณเธอจะปั่นกันเร็วขนาดนี้ก็ แล้วแต่นะ เออ เออ กูนี่เอ้ย ไม่ทำอะไรสักอย่าง พวกมึงจะออกกันอยู่แล้ว ว่าไง สิบหก ไปไหนล่ะ สิบหก ดึงเราไปตรงนู้นเพื่อจะให้คนอื่นช่วยเพื่อนนะ ก็รู้อยู่นั่นแหละ แต่ถ้ากูไม่ตาม ก็ไม่อันนี้อีกแล้ว อืม มันจะลากให้เราออกจากโซนให้เยอะที่สุด เปลี่ยนตามคนอื่นบ้าง แล้วก็มายืนรอให้ฟัน ขอบคุณมาก <laughs> ผมแทบไม่ได้ใช้ skill ผมเลยนะ ว่าส
You disappoint.
skill มัน
Is that the best you got?
มันก็ใช้ได้นั่นแหละ แต่ว่าผม
Seven minutes is all I can
ฝีมือ ผมยังไม่ถึงขั้นขนาดนั้นไง เออ ไม่ถึงขั้นที่แบบจะใช้แบบชำนาญเชี่ยวชาญนะ เออ กูเดินตีก็ได้ เดินตีก็ได้ไม่เป็นไรหรอก โอ้โห แล้วเครื่องปั่นไฟแม่งไกลด้วยนะ อ่ะ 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 กูไปไหนดีเนี่ย อ๋อ อ๋อ ให้ผมไปเนี่ย อ๋อ ได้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  แหม เรียกกูจังเลย อ๋อ กำลังใช้พยาบาลอยู่ตรงนู้น พวกมึงจะให้กูไปไหน มึงก็เลือกกันดีๆบ้างเช่ ไปไม่ถูกเนี่ย เออ ไม่ได้จับเป้านะ ไม่รู้จะตามใครดูสิ โอเค ตาบอด มีไม้อยู่ไหมข้างในอะ ไม่น่ามีแล้วมั้ง เฮ้ย เกือบ เกือบไป จะเพิ่งหลุดนะมึง คือฮิวกันพลาดเหรอหรือว่ายังไง ใช่ไหมฮิวกันพลาดใช่ไหม ไปห้องวีไหม <laughs> เราก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะเอาเอาช่วยก็ช่วยเออไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่ได้ใช้ skill เลยเนี่ยกูเดินตีอย่างเดียวนะ น่า ได้เอด้าพอดีเลย พวกมึงก็เก่งกันเกิน เอาปะล่ะ เอาปะล่ะหืม ตายเอาสิ
I tire.
อ่ะ มึงก็ห้องวีเลยอ่ะบอกเลย <laughs> พอดีเลยอ่ะ <laughs> อืมแขวนหนึ่ง ตายหนึ่งครับ มีไหนจุติสิบหกอ่ะ เจ้าจะล่อข้าออกทางไหนอะไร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  ช่วยแล้วช่วยแล้ว มันล่อเราออกมาเนี่ยแต่เราก็ต้องมา <laughs> ไม่ได้ ต้องมา ไปไหนอีกอะเพื่อน โอ้โหเกือบโดนว่ะ อือหือกูคิดผิดแล้วที่กูตามมันเนี่ย แต่ไม่ตามไม่ได้แล้วข้างหน้าก็มีไม้หนึ่งอัน ไปไม้ยับยับครับ
Poor performance indeed.
หลงใช่ไหมกูก็หลงเหมือนกัน <laughs> หลงใช่ไหมพี่ อันนี้ครั้งแรกเลย หลงใช่ไหมผมก็หลงเหมือนกัน กูเดินมั่วใจเจอเฉยเลย ถ้าจะ ขึ้นไปก็เรียบร้อยแล้วโอเค ก็โดนแขวนทั้งสามแล้ว คนไหนจะให้เราตามเอ่ย อ้าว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  ไอคนนี้ตายนะเนี่ย น่าจะรอดสองอะผมคิดว่า ไม่ พี่ไม่เห็นผมจริงๆหรอว่าผมมาเนี่ย หืม มันมาเข้มท้ายเกมเฮ้ย
You will not live to see the dawn.
ตาย หนึ่ง เป็นสองเหลือสอง เกมมันใช้ไปสิบนาทีเลยนะ ไม่เจอว่ะ อืม ดูเครื่องนี้ไม่ได้ปั่นหรือเครื่องนู้น มันอยู่บ้านใหญ่นี่แหละ แอบมาเล่นเครื่องนี้ไว้จริงด้วยเฮ้ย รีเบคก้า พุ่งตรงกูเหนื่อยมากกูเดินเช็คสามเครื่องแล้ว เหนื่อยมากนะเดินเช็คสามเครื่องนะ ผมว่ามันน่าจะเล่นเครื่องนั้นแหละ ใช่จริงด้วยเล่นเครื่องนี้มันกะเอาเครื่องนี้ มันเล่นแอบกันแล้ว ไม่มีใครโผล่ด้วย แต่เราจะไม่เช็คก็ไม่ได้นะ น่าจะรวมมันอยู่ตรงเครื่องนู้นนะเท่าเท่าเท่าที่คิดว่านะ มันไม่น่ามาโซนนี้ละอืม เครื่องนู้นแหละ ที่มันจะเอาแน่ๆคือเครื่องนู้นนะ พอเครื่องนู้นมีเปอร์เซ็นต์เยอะสุดถ้าจะคุมต้องคุมเครื่องนู้น กูจะไปทันไหมประเด็น มันจะเสร็จกันอยู่แล้วนะ ประเด็นหาไม่เจอด้วยนะ จะเสร็จแล้วด้วยเครื่องนี้
You can't hide forever.
จ๊ะเอ๋ ก็ว่าอยู่ อ่ะ เหลือเองคนเดียวสิบหก เองจะช่วยเพื่อนยังไง ผมหาก่อนนะว่าอยู่แถวนี้ป่ะ ไม่ได้จะเล่นเฝ้านะ แต่ผมหาไม่เจอว่าอยู่ไหน อ้าว อยู่ไหนเอ่ย ผมจะไปหาคุณที่ไหนแล้วเนี่ย อยู่ไหนเอ่ย เพื่อนตายนะ ผมให้ดึงก็ได้แล้วคุณมาช่วยผมให้ดึงเลยอ่ะ ผมให้ดึงเลย ถ้าคุณมาช่วยนะผมให้ดึงแล้ว โอเค ปล่อยตายครับผม น่าจะรอที่หลุมแล้วล่ะ อืม น่าจะที่หลุมละ เท่าเท่าที่ดูนะ ก็คงหลุมละ โอ้เกมหนึ่งเกือบยี่สิบนาทีเลย หลุมมันจะเกิดตรงไหนวะ เกิดบ้านใหญ่ปะวะ ต้องเข้าไปดูบ้านใหญ่ก่อน ไม่ได้ยินเสียงหลุมเลย บ้านเล็กเปล่า บ้านเล็กอยู่ไหนวะ อ๋อ บ้านเล็กไม่นี่เลยเลยเลย ผมว่ารอ รอที่ปากหลุมละ รอแค่ว่าผมหาจะหาเจอเมื่อไหร่แค่นั้นเอง อืม ว่าแล้วเห็นไหม รอปากหลุมจริงด้วย